สวัสดีแฟนคลับชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่าน วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรือใบสีฟ้ามาบอกกัน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ PSG พร้อมทุ่ม สองร้อย ล้านยูโร ล่าฮาแลนด์เสริมแข้งสตาร์รายใหม่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังเดินหน้าเตรียมไล่ตัวเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างจริงจัง หลังมีรายงานว่าพวกเขาพร้อมจ่ายเงินมหาศาลถึง สองร้อย ล้านยูโร เพื่อคว้ากองหน้าตัวท็อปของ ManchesterCity ไปร่วมทีม ค่าตัวระดับนี้จะทำให้ฮาแลนด์กลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์ รองจากดีลของเนย์มาร์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด รายงานระบุว่าแปแอชเชเชื่อว่าฮาแลนด์คือหนึ่งในไม่กี่แข้งระดับซูเปอร์สตาร์แท้จริง ที่ลุยส์เอนริเก้จะให้ไฟเขียวแบบเต็มที่ เพื่อโอกาสปิดดีลเข้ามาเสริมแกร่งแนวรุก อย่างไรก็ตาม การโน้มน้าว ManCity รวมถึงฮาแลนด์ให้ยอมแยกทางในขณะที่ยังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ ถือเป็นงานหนักสุดๆ ซึ่งต้องจับตากันต่อว่าแปแอชเชจะสามารถเขย่าดีลครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้หรือไม่ ตามรายงานของฟิชาเฮส มาต่อกันกับข่าวที่ สอง ซิตี้เดินเกมใหม่ ใส่แทรฟฟอร์ด บวกเงิน แลกลิฟลาเมนโต ManchesterCity กำลังพิจารณาเสนอดีลสลับขั้วพร้อมเงินเพิ่มเติม โดยใช้เจมส์แทรฟฟอร์ดเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาเพื่อคว้าตัวติโนลิฟลาเมนโต แบ็คขวาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในตลาดรอบต่อไป รายงานระบุว่านิวคาสเซิลยังคงให้ความสนใจในตัวแทรฟฟอร์ดและมองว่าเป็นผู้รักษาประตูที่สามารถพัฒนาต่อได้ในระยะยาว แต่ในเวลาเดียวกัน สโมสรยืนยันว่าลิฟลาเมนโตยังคงเป็นแกนหลักในอนาคต และไม่ต้องการปล่อยออกจากทีม ซิตี้เชื่อว่าการเสนอแพ็กเกจที่มีแทรฟฟอร์ดรวมอยู่ด้วย อาจช่วยเพิ่มน้ำหนักให้การเจรจาก้าวหน้าได้ แม้จะต้องเผชิญความระมัดระวังจากฝั่งนิวคาสเซิลก็ตาม ดีลนี้ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองฝ่ายจะหาจุดลงตัวในมูลค่ารวมของข้อเสนอได้หรือไม่ ตามรายงานของทีมทอล์ก ข่าวต่อไป เอเชียเวรี่ขอกลับริเวอร์เพลทแต่ซิตี้ไม่ไฟเขียวจะหาทีมยุโรปให้ คลาวดิโอ เอเชเวรีแสดงความต้องการชัดเจน ว่าอยากกลับไปอยู่กับริเวอร์เพลทในตลาดเดือนมกราคม หลังย้ายไปเก็บประสบการณ์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่ยังไม่ได้เวลาเล่นตามที่คาดหวัง แต่ฝั่ง ManchesterCity ยังคงยืนยันแผนพัฒนาเดิม นักเตะต้องผ่านการลงสนามในยุโรปก่อน เพื่อยกระดับให้พร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกทำให้สโมสรยังไม่พร้อมเปิดทางให้กลับอาร์เจนตินาทันที การปล่อยกลับริเวอร์เพลทจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ไม่มีทีมยุโรปที่เหมาะสมให้โอกาสลงสนาม และแผนพัฒนานักเตะในยุโรปไม่สามารถดำเนินต่อได้เท่านั้น โดยปัจจุบันคิโรนาถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปล่อยยืม เนื่องจากสไตล์การเล่นและโครงสร้างทีมเอื้อต่อการพัฒนาดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี อี เอส พี เอ็น อาร์เจนตินา มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรือขอรั้งอาเก้อยู่จนจบซีซั่น หลังนักเตะอาจขอย้ายมกราคมนี้ สโมสร Manchester City ร่างแผนงานตลาดมกราคม สองพันยี่สิบหก ออกมาแล้ว โดยขอรั้งกองหลังอย่างนาธานอาเก้ ไว้อยู่ช่วยทีมต่ออย่างน้อยๆ จนจบฤดูกาลนี้ไปก่อน แม้ว่าโอกาสลงสนามจะน้อย ส่วนวิกเตอร์เฮสที่ให้คิโรนายืมทั้งซีซั่นคงไม่รีบเรียกกลับให้ช่วงปีใหม่ แต่ให้ขัดเกลาตัวเองอย่างลาลีกาไปก่อน รายงานจาก Daily Mail ว่าอาเก้วัย สามสิบ ปี ที่ออกสตาร์ทหนึ่งเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เริ่มแสดงอาการเรียกร้องให้กวาดิโอลาให้ส่งเขาลงแข่งมากขึ้น เพราะมันส่งผลถึงโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นามทีมชาติเนเธอร์แลนด์ กรณีของกองหลังดัชด้วย เพราะสายสัมพันธ์กับเป็ปกวาดิโอลาแน่นแฟ้น โดยเรือใบหวังว่าเขาจะยังไม่ย้ายออกไปไหนช่วงตลาดมกราคมนี้ และเป็นแค่เรียกร้องออกสื่อขอโอกาสลงสนามเท่านั้น อีกเคสคือเฮส ที่ให้ทีมในเครืออย่างคิโรนายืมใช้งาน เจตนาของฝ่ายบริหารคือปลุกปั้นเป็นทายาทจอห์นสโตนส์ แต่เพราะเวลานี้ปราการหลังบราซิเลียนยังต้องสั่งสมประสบการณ์ไปอีกสักพักก่อน แล้วค่อยเรียกกลับมาใช้งานในฤดูกาลหน้า ข่าวที่นำมาบอกในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอบคุณครับ